ฮัลโหล หลังจากหายไปหลายวัน ตอนนี้แอบป่วยๆอยู่นิดนึง แต่ก็อยากกินอะไรหวานๆนะคะ เลยพามากินไอศกรีมกันที่ร้าน iBerry นี่เอง ทีนี้มาดูกันว่าเวลาจะสั่ง เราจะเรียกแต่ละอย่างกันว่ายังไง เอาแค่เฉพาะที่วันนี้เราสั่งเป็นไอศกรีมปาร์ตี้กันมาเนาะ มาดูกัน แต่ละรสเราเรียกว่า เอาเอาขอขอถ่ายเข้ามาหน่อยค่ะ อันนี้เราเรียกว่า Mocha Almond Fudge Almond ออกเสียงได้สองแบบนะจ๊ะ Almond ก็ได้ หรือ Almond ก็ได้ เดี๋ยวชิมให้ดูว่าอร่อยเปล่า หอมกาแฟสุดๆรสต่อมา อันนี้เลย ขาวๆงี้อาจจะดูไม่รู้ มีแบบเสี้ยวๆเศษๆชิ้นๆนิดหนึ่ง อันนี้นะคะ คือเศษของลิ้นจี่นี่เอง เราจะเรียกว่า Lychee Sorbet Lychee Sorbet Lychee Sorbet เนาะคือไม่ใช่ sherbet นะจ๊ะ หอมลิ้นจี่มาก อันต่อมา เขียวๆงี้ จำไม่ได้ว่าอะไร ขอชิมก่อน อันนี้นะคือมะยมนี่เอง มะยมภาษาอังกฤษเราเรียกว่า gooseberry goose ที่แปลว่าห่านอะแล้วก็ berry นะ gooseberry คือมะยมก็อันนี้ก็น่าจะเป็น gooseberry sorbet นะคะ อร่อยอร่อย อันต่อมา สีส้มๆอันนี้บางคนจะเรียกว่า Thai tea แต่ที่นี่เขาจะเรียกว่า Paradise Tea ใช่ไหม Paradise Tea แบบชาที่รสชาติแบบอร่อยอย่างอยู่บนสวรรค์อะไรอย่างเงี้ยเนาะอืมกลิ่นแบบชานมมาก อร่อย อันต่อมามา อันนี้จำไม่ได้เหมือนกันว่าอะไรชิมแป๊บ อ๋อ ชัด อันนี้นะคะ คือรส spicy mango sorbet spicy mango sorbet ก็คืออะไรนะ มะม่วงพริก เออ ไอติมอะไรอย่างงี้นี่แหละ อืม อร่อยดี next ชมพูพิงกี้ขนาดนี้นะคะ ก็เป็นอย่างอื่นไปไม่ได้ นอกจาก strawberry yogurt strawberry yogurt strawberry yogurt ก็คือมีใส่โยเกิร์ตเข้าไปกับสตรอเบอรี่เนาะอืม ค่ะ เหมาะสำหรับคนที่ชอบ next เลย อันนี้ my favorite นะคะสีขาวๆ ครีมๆ อย่างนี้ หอมๆ เดี๋ยวชิมให้ดู อืม อร่อยมาก นี่นี่นี่ มาดูใกล้ๆ แอบมี ชีสด้วย ฉะนั้นนี่อันนี้ชีสนะฮะ อันนี้ก็เลยจะเป็นรส banana and cheese เราเคยคุยคำนี้กันไปแล้ว banana คือกล้วยนะคะ อันนี้ก็คือกล้วยและชีส อร่อยมาก อืมคุยกับชีสเข้ากันสุดๆ อันสุดท้าย อันนี้นะฮะ ชิมก่อน อืม อันนี้อันสุดท้ายมันฟินมาก มันคือ guava and salted plum guava คือฝรั่ง salted plum คือบ๊วยที่เอาไปดองเค็มอะเนาะ ฉะนั้นรวมกันจะเป็น guava and salted plum ก็คือ อะไรนะ ฝรั่งแช่บ๊วย อร่อยมาก อ่ะ ถ้าใครว่างๆก็แวะมาทานกันได้ รสตามนี้รับรองไม่ผิดหวังนะจ๊ะ ชอบ Like ใช่ Share เหมือนเดิมนะ